แพะเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องขนาดเล็กแต่แพะกินอาหารได้เก่งกว่าจูก,กว่าแกะและโคอนอกจากนี้แพะยังเป็นสัตว์ที่เดินทางหาอาหารกินใบไม้พุ่มไม้และหญ้าได้ไกลกว่าสัตว์ชนิดอื่นอีกด้วยนะครับแพะนี่พฤติกรรมการกินก็คือมันเป็นสัตว์ที่ชอบแท้เลมครับมันก็จะกินได้ทั้งหญ้าไอ้ทั้งกระถินแล้วก็สิ่งอาพวกวัชพืชที่ว่าใบาสีเขียว แพะมันจะแตกต่างจากแกะแตอ่อีกอย่างก็คือแพะมันชอบเป็นสัตว์ที่มันว่าเงยนน้ากินส่วนแกะนั้นชอบก้มกินเก็บกินพวกเศษหญ้าเศษอาหารสําหรับที่ฟาร์มเราจะมีหลายรูปแบบครับถ้าพ่อแม่พันธุ์อย่างเงี้ยเราจะให้กินเช้ากลางวันเย็นแต่ถ้าส่วนกรณีของแพะขุนเราจะให้กิน5้าเวลาก็คือ2องโมงเช้าห้าโมงเช้าบ่ายสองห้าโมงเย็นแล้วก็2องทุ่มอาหารที่แพะกินหลักๆที่ฟาร์มเราใช้ก็จะมีกระถิน มีข้าโพดโม่ยญาในเ,เปียโม่ครับ3อย่างที่ใช้หลักๆซึ่งถ้าพูดถึงต้นทุนในการเลี้ยงแพะหลักๆก็คือค่าอาหารครับ <S 1> <S 1> <S 1> ในการเลี้ยงดูให้แพะเติบโตแข็งแรงได้น้ำหนักเนื้อดีนั้นจึงจำเป็นต้องมีการให้อาหารทั้งในรูปแบบอาหารเมร็ดและอาหารหยาบสลับกันไปซึ่งอาหารของแพะก็แบ่งออกเป็น 1. อาหารหยาบประกอบด้วยพืชหญ้าต่างๆดังต,งต่อไปนี้ พืชตระกูลหญ้าเป็นพวกที่มีลำต้นและใบอ่อนนิ่มต้นไม่โตนักเช่นหญ้าขนเนเปียรูซี่แพงโกลาเฮมิลเป็นต้นพืชตระกูลถั่วและไม้ยืนต้นตระกูลถั่วเช่นถั่วลายถั่วฮามตาตา กระถินและแคทไทยซึ่งอาจจะปลูกพื่อตระกูลถั่วปนกับญ้าชนิดอื่นๆหรือปลูกแต่ถั่วแล้วตัดมัดเป็นฟ้อนๆให้แพะกินก็ได้นะครับไม้พุ่มและไม้อื่นๆเช่นมันสำปะหลังกล้วยต้นหม่อนไทยพุทธรักษาชบาผู้ระหงและผักต่างๆนอกจากนี้แพะยังชอบกินใบทองหลางมะขามเทศสนและเถามันเทศเป็นต้นครับพืชแห้งหรือพืชหมัก โดยปกติแล้วไม่นิยมให้แพ้กินอาหารพืชหมักเนื่องจากมีน้ำปนอยู่มากอย่าให้อาหารพืชหมักเลี้ยงลูกแพ้เพราะจะทำให้ท้องเสียรอจนกระทั่งอวัยวะระบบย่อยอาหารสามารถทำงานได้เต็มที่แล้วจึงจะกินได้ครับ 2. อาหารข้นซึ่งได้แก่พวกเมล็ดธัญ,ญพืชเช่นกากถั่วเหลืองกากถั่วลิสงเมล็ดถั่วเขียวมันเส้นใบกระถินปนข้าวโพดปลายข้าว รำละเอียดอาหารข้นนี้จะใช้สำหรับเลี้ยงแพะเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนสารอาหารที่ได้รับไม่เพียงพอ <Huh? S 1> เนื่องจากการกินอาหารยากโดยเฉพาะในฤดูแล้งที่หญ้าไม่พอกินและเสริมสำหรับแพะนมที่ต้องการสารอาหารจำนวนมากในระยะให้นมการให้อาหารข้นเลี้ยงแพะจึงให้แต่เฉพาะที่จำเป็นตามความต้องการเท่านั้นจะไม่ให้จนแพะอ้วนเพราะแพะอ้วนง่ายและแพะอ้วนจะผสมพันธ์ติดยากนะครับ ในเรื่องการจัดการอาหารแพ้นะคะก็มี2ออย่างด้วยกันนะคะคือการจัดการในเรื่องอาหารข้นก็คืออาหารที่ให้ในแพะบางระยะนะคะเนื่องจากว่าแพะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะกินพวกอาหารอาหารหยาเป็นหลักถ้าเป็นอาหารข้นเนี่ยก็จะเป็นสําสหรับแพะพ่อแม่พันธุ์นะโดยเฉพาะแม่พันธุ์เนี่ยจะต้องบํารุงให้เวลามีมีลูกก็จะต้องให้อาหารข้น รับประทานเพิ่มเติมด้วยนะคะส่วนถ้าเป็นอาหารหยาบก,ก็อย่างเช่นหญ้าเนเปียเป็นเป็นหญ้าที่มีโปรตีนค่อนข้างจะสูงนะก็สามารถที่จะใช้เลี้ยงแพะได้ส่วนอีกหญ้าอีกประเภทก็คือหญ้าแพงโกลานี่เป็นบ้าหญ้าใบเล็กๆนะะที่แพะชอบมากเลยกินง่ายด้วยนะคะนอกจากหญ้าก็จะมีกระถินนะ,ะใบะใบกระถินเนี่ยก็สามารถที่จะเลี้ยงแพะได้กระถินเป็นพวกพืชตระกูลถั่ว นะฮะก็อย่างเช่นยกตัวอย่างที่เพชรบุรีก็เกษตรกรเขาจะใช้กระถินเป็นหลักถ้าเป็นหน้าแล้งก็จะมีหญ้าแห้งนะเราก็ส่งเสริมให้เขาทำหญ้าแห้งเพื่อที่จะสำรองอาหารไว้นะหญ้าแห้งก็ทำไม่ยากนะก็เป็นอย่างเช่นหญ้าหญ้าเพนกวิาเนะีก็มาตากแห้งแล้วก็อัดอัดเป็นฟ้อนได้เก็บไว้ได้นะฮะนอกจากนี้ก็มีหญ้าหมักนะหญ้าหมัก,ก็ จะให้แพะโตกินนะแต่แพะเล็กกินไม่ได้เดี๋ยวท้องเสียนะฮะสำหรับเกษตรกรนะคะที่เลี้ยงแพะนะฮะอยากแนะนําให้ปลูกทําแปลงหญ้านะฮะแปลงหญ้าอาหารสัตว์เนี่ยจะดีที่สุดเลยนะคะอ,อย่างเช่นเราทําแปลงหญ้าแพนกล่าหรือแปลงหญ้าลูซี่หญ้าลูซี่ก็เป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่งที่แนะนําให้เกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเนี่ยปลูกเหมือนกันนะครับเทคนิคการให้อาหารแพะในแต่และช่วงวัยนะมันมันก็ จะมีการจัดการที่จะไม่เหมือนกันนะคะอย่างเช่นลูกแพะที่ที่คลอดใหม่ๆคลอดออกมาเราจะต้องให้นมน้ําเหลืองก่อนเลยนะคะเนื่องจากว่านมน้ําเหลืองเนี่ยเป็นนมที่ที่มีวิตามินมีพวกภูมิต้านทานสูงนะลูกแพะต้องกินนมแม่กินนมแม่นะฮะเมื่อ3เดือนอายุแพะอายุ3เดือนก็คือให้หย่านมแยกออกมาจาก แม่แพะเมื่อไม่แยกออกมาแล้วก็อาจจะให้อาหารพ่นเสริมนิดนึงนะคะแล้วก็ให้ให้เขาปรับตัวในการกินเพื่อที่ว่าจะโตเป็นแพะรุ่นต่อไปนะคะแล้วก็เราอาจจะมีถ่ายพยาธิให้กับลูกแพะด้วยเมื่อแพะโตไปโตขึ้นหลังจาก3เดือนคิดไปแล้วเนี่ยก็จะโตเป็นสาวและ3สามสเดือนเนี่ยเริ่มโตเป็นสาวแล้วนะคะ,ะก็ให้อาหารแพะรุ่นให้ทานอาหารแพะรุ่นนะคะก็กินเสริมกับ พวกหญ้าหรือว่ากระถินนะคะก็ให้เป็นเลี้ยงเป็นรุ่นๆไปเพื่อที่ให้เขาเหมาะสมกับวัยให้เจริญเติบโตดีนะฮะแล้วก็ให้อาหารหยาบด้วยคู่กันไปพอโตขึ้นก็เป็นแม่พันธุ์พ่อพันธนะุ์โตขึ้นแล้วนะคะก็ให้อาหารสําหรับแม่พันธุ์ก็ต้องเสริมอาหารพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยต้องเสริมอาหารให้เขามีาพลังงานครบถ้วนเมื่อผสมพันธุ์แล้วก็มีลูกก็ต้องใช้ พลังงานเหมือนกันก็ต้องมีอาหารข้นเสริมแล้วก็อาหารสําหรับพ่อแม่พันธุ์แล้วก็เป็นเป็น้าหรือว่าเป็นกระถินเสริมด้วยนอกจากนี้ก็จะต้องมีแร่ธาตุก้อนนะแร่ธาตุก้อนก็จะมีแขวนให้กับแพะโตแล้วนะคะก็มาถึงว่าจะทําให้มีแร่ธาตุเพิ่มเติมนะเป็นการเสริมแร่ธาตุเหมือนเป็นอาหารเสริมสําหรับแพะนะคะเวลาที่แพะขาดเนี่ยเขาก็จะมาเลียที่ก้อนแร่ธาตุนั้นนะคะ อนอกจากนี้ยังช่วยให้แพะกินอาหารได้มากขึ้นนะเพราะว่าในนั้นจะมีเกลือที่จะทําให้กินได้มากขึ้นแล้วก็กินน้ําได้มากขึ้นในส่วนของน้ําก็สําคัญมากนะคะแพะเป็นสัตว์ที่ชอบกินน้ําสะอาดผู้เลี้ยงเนี่ยเกษตรกร,กรต้องดูแลในเรื่องน้ํามากๆเลยและต้องเปลี่ยนน้าบ่อยๆและถ้าเห็นน้ําสกรปรกนะแพะจะไม่กินแพะจะชอบน้ําสะอาดเราต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะแพะตัวหนึ่งเนี่ยจะกินน้ําประมาณ2ลิตรต่อวัน เราต้องคอยดูแลอย่าให้ขาดน้าการเลี้ยงแพะขุนอาหารอาหารข้นเป็นส่วนสําคัญเป็นต้นทุนสําคัญที่สุดที่เขาจะต้องลงทุนนะคะส่วนถ้าเป็นเลี้ยงแพะพันธุ์ทั่วไปเนะเราอาจจะลงทุนพ่อพันธุ์แพงๆตัวละสามหมื่นสี่หมื่นนะฮะเพื่อให้ได้ลูกที่ได้พันธุ์ดีแล้วแม่พันธุ์ก็ได้ก็ลงทุนเป็นหมื่นสองหมื่นเพื่อให้ความคุ้มทุนที่จะผลิตลูกที่ได้พันธุ์ดี สำหรับความต้องการอาหารของแพะแต่ละตัวแต่ละวัยนั้นก็มีความต้องการสารอาหารปริมาณที่แตกต่างกันไปทั้งนี้ก็ขึ้นกับสายพันธุ์อายุน้ำหนักตัวการให้ผลผลิตการจัดการสภาพแวดล้อมและอุณหภูมิและความต้องการจะเพิ่มขึ้นในระยะเจริญเติบโตระยะขุนผสมพันธุ์อุ้มท้องและระยะเลี้ยงลูกเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้การเก็บและถนอมพืชอาหารสัตว์ก็มีความจําเป็นอย่างมากเพื่อเตรียมไว้สําหรับเป็นอาหารสัตว์ในช่วงฤดูแล้งซึ่งเป็นช่วงที่ขาดแคลนหญ้าสดทาได้2วิธีคือทาหญ้าแห้งและหญ้าหมักการทาหญ้าแห้งหรือหญ้าหมักก็เป็นกรรมวิธีช่วยรักษาคุณค่าอาหารของพืชอาหารสัตว์ไม่ให้สูญเสียมากเกินไปนั่นเองครับครับแล้วก็จะมีนอกจากพวกหญ้าพวกกระถิ่นแล้วเราก็ยังมีวิธีการถนอมอาหารโดวยวิธีการหมัก เป็นพวกกระถินหมักหญ้าหมักข้าวโพดข้าวโพดหมักเพื่อเป็นการลดต้นทุนไปในตัวด้วยก็คือ,อเพราะในเกษตรกร,ร,กรในพื้นที่ในอำเภอเหนือป้องเนี่ยก็คือมีการปลูกข้าวโพดเยอะวิธีการทําอาหารหมักเราจะใช้หญ้าหรือกระถินที่ว่าเป็นการถนอมอาหารไปนในตัวขั้นตอนกะ็คือเราจะไปตัดต้นกระถินมาประมาณสักนิ้วโป้นิ้วโป้งมือคนเนี่ยหรือว่าหญ้าหญ้าที่ว่าได้อายุไปแล้วประมาณ4 5้าวันถึง2เดือนเดือนครึ่งถึง2เดือนเนี่ยครับ อ่าเราก็จะตัดแล้วก็มาเข้าเครื่องโม่เครื่องโม่แล้วเราก็จะบรรจุแล้วเราจะโรยเกลือเป็นการถนอมในตัวกระบวนการหมักที่ที่ครบสุ่อ่าที่ครบกระบวนการก็นะคือ21วันขึ้นไปเราถึงถึงสามารถเปิดมาใช้ได้นอกจากนี้แพะยังต้องการแร่าธาตุไว้เสริมตลอดเวลาเพราะแพะเป็นสัตว์ที่เป็นโรคขาดแร่าธาตุได้ง่าย ถ้าผู้เลี้ยงแพะรายใดไม่มีเกลือแร่สำหรับเสริมอย่างสม่ำเสมอแพะก็จะไม่สมบูรณ์การผสมพันธุ์ไม่มีประสิทธิภาพเจ็บป่วยบ่อยอัตราการสูญเสียสูงดังนั้นข้อแพะจึงจำเป็นจะต้องมีก้อนแร่ธาตุทิ้งไว้ให้แพะเลียตามความต้องการของแพะและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือน้ำสำหรับเลี้ยงแพะแพะจะเลือกกินน้ำสะอาดต้องไม่ค้างในภาชนะจนมีกลิ่นเหม็น แพะไม่ชอบกินน้ำซึ่งมีสัตว์อื่นกินก่อนแล้วดังนั้นน้ำเลี้ยงแพะต้องสะอาดและเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ <Wow. S 1> จะทำให้แพะกินน้ำได้มากขึ้นซึ่งปกติแพะจะกินน้ำตอนกลางวันมากกว่าตอนกลางคืนนะครับ <c oughs> การเลี้ยงแพะก็ไม่ยากและไม่ง่ายจนเกินไป <Huh? S 1> แต่ต้องใส่ใจดูแลเรื่องของความสะอาดและอาหารการกินกันหน่อยนะครับเพราะแพะเป็นสัตว์ที่รักความสะอาดหากดูแลรักษาอย่างดีให้อาหารที่ดีมีประโยชน์รับรองว่าแพะ จะแข็งแรงและไม่เป็นโรคแถมยังมีผลผลิตต,ตอบแทนให้ได้ชื่นใจกันอีกด้วยล่ะครับพี่น้อง